เปรียบเทียบกันแดดที่ผิวสวยมากๆจาก Elixir 2 รุ่นนี้นะคะ เป็นกันแดดที่ซื้อมาแล้วไม่ผิดหวังเลยทุกคน คือแต่งหน้าต่อสวยมากหรือเอาจริงๆนะ แค่ทาอันนี้แล้วตามด้วยแป้งฝุ่นก็คือผิวสวยแล้วฝั่งนี้ทาเป็นรุ่นสีทองนะคะ Daily UV Protector เอาจริงป้าแปมชอบอันนี้มาก เนื้อเขาจะมีความเป็นน้ำนมนะคะ แบบนี้ รุ่นเนี้ยคือเป็นทั้งกันแดดทั้งบำรุงแล้วก็whitening ในตัวเดียวเลยนะคะ เขามีantioxidant มาให้ด้วยทาแล้วมันจะได้ผิวชุ่มชื้นแล้วก็สุขภาพดีมากเลยเห็นไหมคะ ส่วนฝั่งสีชมพูนะคะ อันนี้เป็นรุ่น tone up ผิว แต่มันจะไม่ได้ tone up ผิวแบบขาววอกนะทุกคน มันเป็น tone up ผิวที่กำลังดีมาก เนื้อเขาจะเป็นสีอมชมพูนิดนึงแบบนี้นะคะ ให้ลุคผิวที่ชุ่มชื้นมากๆเหมือนกัน อันเนี้ยเดี๋ยว blend ให้ดูก่อน แล้วรุ่นสีชมพูอันนี้นะ เวลาทาทางหน้าแล้วแต่งหน้าอะไรเงี้ย ขึ้นกล้องมากทุกคนอ่ะให้ดูความต่างชัดๆนะคะ ฝั่งนี้รุ่นสีทองให้ผิวชุ่มชื้นสุขภาพดีแล้วก็ไม่ tone up ผิว ส่วนฝั่งสีชมพูชุ่มชื้นผิวสวยเหมือนกันนะคะ แต่ว่า tone up ผิวแล้วก็ทำให้ผิวดูอมชมพูขึ้น ทั้ง 2 ตัวนี้ SPF 50บวก PA 4บวกทั้งคู่นะคะ แล้วเรื่องประสิทธิภาพกันแดดคือไม่ต้องห่วงเลยทุกคน แบรนด์ Elixir เนี่ยเขาอยู่ในเครือ Shiseido นะคะ สามารถไว้ใจได้เลย ใครชอบฝั่งไหนมากกว่ากันเมนต์มาบอกกันนะคะ